ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับเพวาในช่อง Pajanina ของเพอีกเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยวันนี้เพวาเป็นแม่บ้านไมโครเวฟ <laughs> แม่บ้านไมโครเวฟเป็นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอาการแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร มันคืออะไรพี่ อาการอะไรของเธอ เดี๋ยวขออีก1 นาทีได้ไหมอันนี้ แป๊บหนึ่ง เป็นช่วงแบบ เบื่ออาหารน่ะพี่น้องเป็นไหมเคยเป็นไหม บางช่วงก็กินแบบโอ้โหกินอะไรก็หิวไปหมดอยากไปหมดทุกอย่าง แล้วพอมาจากช่วงเนี่ย วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยแพรก็เบื่ออาหารแพรก็ไม่นึกอยากหิวอะไรเลยกับข้าวก็มีเต็มตู้นะ ซื้อมาไว้จะทำนะแต่ก็ไม่ได้อยากทำ ไม่มีอารมณ์เป็นแบบเบื่อไม่อยากกินไม่อยากอะไรทั้งนั้นเลยแต่ก็ต้องกิน เพราะว่าเดี๋ยวจะผอม วันนี้เพมีอะไรแม่บ้านไมโครเวฟอันนี้เป็นแกง เอาช้อนก่อนไหม ต้มจืดฟักแม้วใส่กระดูกหมูพี่น้อง ใครชอบกินต้มจืดแฟงเนาะอันนี้จะแทนกันได้พี่น้องอยู่เมืองนอกมันมีแฟง ขวดน้ำไม้สมพี่น้อง ขวดน้ำไม้สม เนื้อขวดเนื้อไทยน้ำไม้สม ต้มจืด ข้าวเก่าทั้งนั้นวันนี้ เดือนหนึ่งก็จะเป็น 3-4 วัน แบบเบื่ออาหาร กินแบบไม่อยากอะไรเลยอะไรอย่างงี้น่ะ ไก่ทอด ถ้าพอเวลาเองไม่อยาก ก็จะไม่มีอารมณ์ทำกับข้าว ลูกผัวกินอาหารฝรั่ง หนังไก่ทอด เราทอดเอง ซื้อเขา 7 ยูโร จริงทอดเองก็ได้แต่ว่าขาดไม่มีเวลา ซื้อเขาก็ได้ ก็เลยกินก่อนจ้ะ เอาออกจากกันนี่ก็อร่อยนะเนี่ย แค่แข็ง ก็อร่อยจ้ะ พรุ่งนี้ไปทำงานก็ ไปเอาเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหลุนจ้ะ ไปทำไว้ น้ำแกงจืดร้อนๆ ใช่ไหมว่าเขากินไม่หมด ป๋านั่งอยู่หลังกล้องเนี่ย นั่งคิ้วชนกันเนี่ย ได้อะไรกินกันพวกแก ทำไมจะบอกว่าทำไมป๋านิคนั่งคิ้วชนกันไม่ได้รบกันไม่ได้เครียดกันนะจ๊ะ ป๋านิคอยากได้รถอีกจะสองคัน เอาไว้ทำงาน ซื้อรถเข้าบริษัทจ้ะ คือเอาไปให้ลูกน้องขับออกไปทำงานเนี่ย มันติดโควิด เขาสั่งรถใหม่ป้ายแดงเลย เขาก็ไม่ทำให้ตอนนี้ แกก็เลย อะไรนะ ต้องหาดูรถมือสองสภาพดีที่สุด ซื้อมาใช้ก่อนจ้ะ จนกว่าหายกันไม่ปิกอัพ
Wow. Tomorrow midnight. Grey. Leather.
ที่
2010. 2009.
เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าต่อ
Look that. Look good. I can't see.
Where?
Must merken. Tomorrow midday.
ทำไมโลกเป็นสีดำเหรอปะ
Huh?
The wheel is black.
Ja, dat is toch mooi?
แกต้องการใช้รถมาทำงานด่วน แกก็เลยรอไม่ได้จ้ะ เพราะว่าด้วยความที่เราขยายกิจการ ก็รับคนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ลูกน้องต้องมีรถไปทำงาน ต้องมีรถให้ลูกน้องไปทำงาน ไม่ใช่รถให้เขาไปใช้ประจำวันนะ คือรถเวลาเขามาร้านปุ๊บ เวลามันจะมีออกไปเซอร์วิสลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็ต้องเอารถบริษัทออกไป คือป๋าน่ะตั้งใจว่าจะสั่งรถนะ เพราะว่า เรื่องเอกสารอะไรของป๋าก็เพิ่งแล้วว่า 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาติดโควิดพอดี หรือว่ารถก็ยังไม่ได้สั่ง ว่าเขาปิดหมด แล้วตอนนี้ เราก็ยังต้องมีบริการลูกค้าอยู่เนาะ บริการในที่นี้ก็คือ บริการแต่ว่าบริการแบบถูกตามกฎหมายเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานในที่แออัดกันเนาะ แล้วก็ไม่เยอะช่วงนี้แต่ก็ต้องมีไว้จ้ะ ว่ารอเขาเปิดปุ๊บ ก็ต้องเข้ามาทำงานปกติ แล้ววันที่เปิด วันที่ให้ลูกน้องเขามาทำงานนั่นคือเราก็ต้องมีลูกค้าเพียงพอไม่งั้นเราก็จะขาดทุน <laughs> ใช่ไหมล่ะ ซึ่งลูกค้าน่ะไม่ห่วงหรอกจ้ะแต่เราต้องออกไป service เขาได้ด้วยเราต้องมีลูกค้าลูกน้องบริการอยู่ร้านด้วยใช่ไหม ตอนนี้แกกำลังคิ้วขมวดหารถ ให้ลูกน้องไปทำงานไว้ทำงาน ก็ซื้อมา ตอนนี้ก็ต้องซื้อมือสองมาก่อนแล้วก็สั่งเขาทำสติกเกอร์โลโก้บริษัทนะ จนจ้ะ จนนางก็เครียดเพราะว่า ไม่ได้ถูกใจนาง ป้านี่เป็นคนต้องทำอะไรต้องเป๊ะ
Yeah.
อยู่ไหนล่ะ
2011. Heusden Zolder.
ไกลไหม
Hm?
ไกลไหมล่ะ
Okay.
ฟา
No, you don't know where Heusden Zolder.
ฟาร์มไหม
No, you don't have to go on the highway. Houthalen and then the next one. What?
อืม
Right. 2011. Yeah, it's a little bit more. Then I have a picture inside, I think.
Well,
Yeah?
not later.
Oh, dat maakt niet uit.
It's not automatic อะ
Nee. Ja, die ene, die vind je niet. Die in automatiek. I buy immediately, but you not find that price.
จริงไหม
In Germany, yeah. You're gonna for Germany now.
เมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้วคันหนึ่ง แต่ว่า ก็นั่นแหละถึงบอกว่าไปข้างนอกมา แต่ก็ ทุกอย่างโอเคถูกใจนางหมด อย่างเดียวที่มันถูกใจนางก็คือสี
What now?
Ik heb andere.
Oh, my film I didn't know that.
ดูนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปช่วยนางดูก่อน จน ยากใหญ่ช่วงนั้น มันแกงเลย แม่บอกแล้วว่าแพรเบื่ออาหารแล้วเนาะ กินได้แค่นี้แหละพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรวา ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ